ขอสวัสดีนะคะ แฟนคลับแสงคำฟ้า วันนี้แสงคำฟ้าก็ยังมาอยู่ที่ หมู่บ้าน ศีลห้านะคะ เลไลอโศกตั้งอยู่ที่อำเภอเอราวัณ จังหวัดเลยนะคะ จะให้เห็นที่ภาพข้างหน้านี่นะคะก็คือ บ้านเมื่อสมัยเมื่อก่อนนะคะก็จะเป็นชุมชนที่มีคนอยู่อย่างแออัดนะคะ มีความเจริญนะคะสมัยคุณพ่อวิเชียรและคุณพ่อวิชัยนะคะมาเป็น ผู้นำชุมชนนะคะ ชุมชนเลไลอโศกนี่ก็จะเป็นหนึ่งนะคะ ใน อโศกของ ย่อยออกมาจากเมืองหลวงอยู่ที่บ้านราชธานีอโศกที่ จังหวัด อำเภอวารินชำราบนะคะจังหวัดอุบลราชธานีนะคะ ก็เป็นหมู่บ้านเป็นบ้านวัดโรงเรียนนะคะเป็นชุมชนนะคะที่ปฏิบัติธรรมนะคะที่ใครก็เข้ามาก็จะต้องถือศีลห้านะคะแล้วก็ทานมังสวิรัติ และมีการฟังธรรมนะคะก็มีบ้านมีวัดมีโรงเรียนแล้วก็มีโรงพยาบาลอยู่ในนั้นเบ็ดเสร็จเลยนะคะ เพื่อ มีกิจกรรมก็คือการฟังธรรม ลดละ กิเลสนะคะ ลดละกิเลสกล้าจนทนเสียดสีนี้สะสมนิยมสร้างสรรค์นะคะ แบ่งปันคนอื่นทำเยอะๆแบ่งปันคนอื่นนะคะนั่นคือ วิถีชีวิตที่นั่นนะคะแล้วก็ที่นี่เหมือนกันนะคะเมื่อก่อนนะคะก็ที่แสงฟ้ามาเห็นก็รู้สึกว่า อยากจะถ่ายรูปอยากจะถ่ายคลิปไว้ ให้ระลึกนึกถึงนะคะ ญาติธรรมที่เคยมาอยู่นะคะหรือ คุณพ่อวิชัยอุ่นขาวนะคะเมื่อก่อนท่านก็มาอยู่นะคะตามที่เห็นข้างหน้า คือท่านเสียชีวิตไปเมื่อสอง ปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบนะคะ ก็ ท่านก็มาอาศัยอยู่ตรงนี้แหละค่ะก่อนที่ท่านจะเสียชีวิตนะคะ เมื่อก่อนก็ สวยงามนะคะ เป็นระเบียบเรียบร้อยอันนี้ก็คือไม่มีใครมาอยู่เป็นเวลาสิบ ปีแล้วนะคะสิบกว่าปีแล้วก็จะมีรกร้างแล้วก็ปลวกกิน ก็เหมือนบ้านทั่วไปนั่นแหละค่ะถ้าไม่มีใครอยู่ มันก็จะหักพังปลวกก็จะกินแล้วก็ มันก็จะมีสภาพแบบนี้แหละค่ะ แฟนคลับแล้วก็บ้านข้างกันก็จะเป็นบ้าน คุณยายอยู่นะคะ เมื่อก่อนเพื่อนท่านก็มาปฏิบัติธรรมที่นี่นะคะพร้อมโดยการแนะนำของคุณแม่พินเพาะนะคะซึ่งเป็นคุณแม่ของแสงคำฟ้า คุณพ่อวิชัยอุ่นขาวก็เป็นคุณพ่อของแสงฟ้านะคะก็ รู้สึกมองย้อนไปในอดีต ข้างล่างที่เป็นสีขาวของเรือน ไม้เนี่ยฮะเป็นครึ่งปูนครึ่งไม้เนี่ยก็จะเป็นที่ห้องสตูดิโอนะคะ เป็นการ ให้ความรู้นะคะทาง ผ่านทาง หอกระจาย ข่าวนะคะเป็นวิทยุชุมชนนะคะ วิทยุชุมชนให้กับชาวบ้านได้รู้กิจกรรมได้รู้เกี่ยวกับธรรมะแล้วก็สอดแทรกสาระประโยชน์เกี่ยวกับเกษตรนะคะ ข้างในนะคะแสงฟ้าก็เข้าไปดูแล้ว มันจะมี อ่าเครื่องเสียงเก่าๆนะคะที่ยังอยู่ในสภาพเดิมนะคะแผ่นซีดี ก็ยังอยู่สภาพเดิมแต่ต่างคือมีฝุ่นเกาะเต็มไปหมดนะก็มองแล้วรู้สึกแบบ หดหู่ใจนะคะ ก็รอใคร รอคนมาดูมาอยู่นะคะเพื่อมาปฏิบัติธรรมและมา ทำตามแนวของอโศกนะคะ ก็ยังในหมู่บ้านนี้ก็จะมีเยอะนะคะตามที่เคยบอกคลิปที่ผ่านมานะประมาณสามสิบหลังคาได้นะคะก็ทำแบบอย่างดีเลยนะคะแฟนคลับ นะคะ ถ้าท่านท่านใดสนใจที่จะมานะคะมาบุกเบิกหรือมาปฏิบัติธรรมแล้วมาช่วยการพัฒนานะคะก็ สามารถมาได้ที่อำเภอเอราวัณจังหวัดเลยนะคะมาที่เลไลอโศกนะคะชุมชนเลไลอโศกนะคะ ทุกคนที่อยู่ ถ้ามาถามที่ ที่ตัวอำเภอนะคะจะรู้นะคะ เมื่อก่อนก็ตรงนี้ก็ไม่ธรรมดานะคะก็เป็นที่สำหรับจัดกิจกรรมเกี่ยวกับการเกษตรนะคะ อย่างธนาคารเพื่อการเกษตรก็จะ ให้ชาวบ้านมาจัดกิจกรรมให้การเรียนรู้ทางด้าน เกี่ยวกับการพึ่งพาตัวเองนะคะ ให้ชาวบ้านได้ใช้ ปุ๋ยทำปุ๋ยใช้เอง อทำ เกี่ยวกับพวกน้ำยาซักผ้า น้ำยาล้างจานน้ำยาล้างจานนะคะน้ำยาซักผ้าอะไรใช้เองหรือพึ่งพาตัวเองนะคะตามคอนเซปต์ของแสงคำฟ้าที่เห็นอยู่ตรงนี้รกร้างว่างเปล่านี่ก็จะเป็นร้านค้านั่นแหละค่ะด้านหลังเมื่อก่อนแสงคำฟ้าก็เคยมานั่งทำนี่ อะไรนะทำน้ำยาซักผ้ากับคุณแม่อยู่ตรงนี้นะคะ เวลาพูดเนี่ยรู้สึกแบบเหมือนกับ โอ้โห อยากจะย้อนไปอดีตได้นะคะ มันมีความรู้สึกอบอุ่นนะคะ นี่ณเวลานี้มาเห็นซากปรักหักพังก็ ความรู้สึกมันก็จะหดหู่นะตต่างกันไปนะคะ ก็คนเราเนาะ เวลาเปลี่ยน อะไรมันก็เปลี่ยนไปนะคะ เปลี่ยนไปไม่มีอะไรไม่เปลี่ยนแปลง ทุกสิ่งทุกอย่างล้วนเปลี่ยนแปลง แม้แต่ปูนนะคะที่ท่านคิดว่าแข็งแรงนะคะ โอ้โหก็ยังมีแบบ ร่องรอยแห่งการแตกหักนะคะ ก็ยังมีการทรุดมีอะไรนะคะ อ่าดูค่ะ ดังนั้นอย่าไปยึดติดเลยนะคะ แฟนคลับทุกอย่างเห็นไหมเมื่อก่อนประตูบานนี้นะแสงฟ้าเคยมาเปิดปิดประจำ แข็งแรงสวยงามนะคะแต่ณเวลานี้ดูค่ะ โอ้โห คิดเห็นหนังเรื่องแม่นาคพระโขนงเลยนะคะ มา เห็นบริเวณที่เคยอยู่คือคุณแม่คุณพ่อเคยอยู่ แม่คุณพ่อก็มานอนประจำตรงนั้นนะคะ อย่างสวยเลยนะคะเมื่อก่อนนะ ข้างล่างก็จะเป็นที่จอดรถ ข้างหลังก็จะเป็นห้องน้ำแสงฟ้าก็อยากจะเดินเข้าไปถ่ายนะคะ เพราะวันก่อนแสงฟ้ามาดูก็ตามสภาพก็คือ อะไรก็ยังอยู่ครบทุกอย่าง ยกเว้นการไม่ได้ทำความสะอาดนะคะเป็นฝุ่นเกอะเลย ถ้ามากลางคืนน่ากลัวมากเลยนะคะเนี่ย แล้วก็แสงฟ้าก็ไม่กล้าที่จะเดินเข้าไปนะคะกลัวงู ว่ามาตัดต้นไม้อะไรเนี่ยค่ะ ครับแต่ว่าอนาคตแสงฟ้านะคะอาจจะมาพัฒนา บูรณะใหม่นะคะทำเป็นถนนเข้ามาแล้วก็มาทาสีตกแต่งอะไรเล็กๆน้อยๆมาทำเป็น ที่สำหรับมา มาปฏิบัติธรรมนะคะมานอน มาทำกิจกรรมอาจจะชวนเชิญเพื่อนนะคะแล้วบ้านหลังนี้นะคะลืมบอกไปว่าคุณแม่คุณยายอยู่นะคะที่แนะนำคุณแม่แนะนำให้มา ปฏิบัติธรรมก็ เอาไม้เก่ามาทำมาสร้างนะคะ ตอนนี้ท่านก็ได้เสียชีวิตไปได้หนึ่งเดือนที่แล้วนะคะ แสงฟ้าไปร่วมงานนะคะได้ โอ้ไม่เคยแบบ ไม่เคยที่จะไปใกล้ชิดกับศพคนตายนะคะ ก็ได้เห็นสัจธรรมหลายอย่างนะคะ ก่อนตาย มันเป็นยังไงหลังตายเป็นยังไงก็ได้เห็นความเป็นจริงนะว่าชีวิตคนเรานะคะเห็นไหมไม่มีอะไรเอาไปได้เลยมีแต่ความดีความชั่วนะคะติดตามตัวเราไป คุณแม่อยู่นะคะทองอยู่ศรีอุดมนะคะชื่อจริงนามสกุลจริงของท่าน ก็ได้ เสียชีวิตไปแล้วก็ ไปร่วมงานศพนะคะได้ล้าง ทำความสะอาดศพของท่านโอ้โหไม่เคยแบบเพิ่งเกิดมาเพิ่งเคยทำความสะอาดศพ ของ คนนะคะของมนุษย์นะคะที่ตายใหม่ๆแล้วก็ต้องล้างทำความสะอาดนะคะ กินศพนี่ไม่ธรรมดาขนาดท่านตายด้วยโรคนะคะเพิ่งตายใหม่ๆ เผอิญนางฟ้าก็ไปอาบน้ำมือสางฟ้าก็ไม่ได้ใส่ถุงมือนะคะ อ่าก็อาจจะไปโดนอะไรน้ำเหลืองของท่านหรืออะไรเนี่ยมีกลิ่นเหม็นมากเลย ก็กลิ่นติดตัวเลยนะ นางฟ้าก็เลยบอกว่าเออ คืออยู่กับท่านตอนกลางคืนอยู่คนเดียวนะคะญาติพี่น้องเขาก็ไปแบบ อ่าทำภารกิจนางฟ้าก็เฝ้าอยู่กับศพนางฟ้าก็ถามว่า อ่า แสงฟ้าเรียกท่านว่าแม่อยู่ แม่อยู่ถ้ายังอยู่แถวนี้ ก็ออกมาถ้าผีมีจริงก็ทำอะไรหล่นหน่อย บริเวณอ่าศพท่านก็จะมีอะไรตั้งอยู่บนโต๊ะอะไรนะแสงฟ้าก็อยากจะรู้นะพิสูจน์นะ ว่าถ้า ผีมีจริงทำอะไรหล่นหน่อย แต่ว่าก็ กลัวอยู่นะทุ่มกว่าค่ะไม่มีใครอยู่ด้วยเงียบๆแล้วก็ศพก็เพิ่งตายแล้วคลุมผ้าอยู่แต่หน้าไม่ได้คลุมนะฮะ ไปดูไม่มีอะไรตกอืมก็แสดงว่า ผีไม่มีจริงฮะเด็กๆอย่าไปเชื่อนะคะผีคือผีหลอกหลอกเราหลอกตัวเองอย่างนี้นะฮะ อืมควรจะกลัวบาปกรรมมากกว่านะฮะผีก็คือผีนะผีทำอะไรเราไม่ได้ฮะผีอ่ะ ผีก็คือสิ่งสมมุติที่เราสมมุติหลอกกันนะฮะก็ทำถือว่าผีหลอกไงฮะ อ่าผีหลอกหอหีบลอลิงออ่างกอไก่ นี่ฮะบ้านที่ทำไว้ไม่ได้ธรรมดานะฮะก็ทำอย่างดีไม่มีใครอยู่นะฮะ อันนี้ท่านมีตังหน่อยท่านก็ทำดีหน่อย นะฮะทำเป็นเรือนสองชั้นแล้วแล้วแต่ใครจะมาพักนะคะแฟนคลับ ถ้าท่านแบบอยากจะมาอยู่แบบ ถาวรเลยได้นะฮะไม่มีใครว่านะฮะ อ่าเพราะเป็นชุมชนบริเวณเนื้อที่ประมาณ สิบยี่สิบ ไร่ ชุมชนใครจะมาอยู่ก็ได้ขอให้ถือศีลห้าปฏิบัติธรรม กินมังสวิรัตินะคะก็ช่วยกันทำ ฟื้นฟูชุมชนนะคะใครมาเห็นคลิปนี้นะคะถ้าถ้าท่านมีแนวความคิดที่จะแบบ ลดละกิเลส ถือศีลห้ากินมังสวิรัติ ไม่จำเป็นต้องถือศีลห้านะอาจจะศีลสิบศีลยี่สิบศีลอะไรก็แล้วแต่ท่านจะตั้งจิต ตั้ง กรรมฐานของท่านนะคะว่าจะ พัฒนาตัวเองให้ถึงจุดไหนนะคะแสงคำฟ้าก็ มาเห็นนะคะแสงคำฟ้ารู้สึกว่าโอ้ยทำมาอย่างดีทุกอย่างนะคะแฟนคลับ นี่แสงฟ้าก็จะรอสวดมนต์นะคะ อ่าไม่ใช่เออรอสวดมนต์นะคะรอฟังธรรม อ่าสมณท่านตอนนี้ท่านก็ นั่งรถไปดูสวนมะพร้าวว่างั้นค่ะ ทางฟ้าจะรอจนถึงหกโมงเย็นนั่นแหละค่ะ ก็จะ มาฟังธรรมนะคะกับญาติธรรมเป็นบางส่วนนี่ค่ะเห็นไหมคะอย่าง ทุกอย่าง มันแบบว่าทำไว้อย่างดีหมดแล้วนะคะเพียงแต่ เราเนี่ยมาทำต่อค่ะ มาปฏิบัติธรรมมาอยู่ บ้านที่ก็ไม่ได้แบบว่ามีกุญแจอะไรนะใครอยากอยู่ก็คืออยู่มาพัฒนาได้เลยนะคะ ดูถนนหนทางก็ทำไว้อย่างดีประมาณหกเมตรเจ็ดเมตรเลยนะคะรถสวนกันได้ ดูค่ะก็มีข้างล่างลงไปนู่นก็ จะ อ่าเป็น อะไรนะห้องครัวนะคะแล้วก็ฟังทำได้แล้วลงไปลึกๆนู่นก็จะเป็นศาลานะคะแสงฟ้าก็อยากจะไปถ่าย ถ่ายให้หมดนะคะเดี๋ยวจะทำเป็นคลิปๆเป็นตอนๆไปก็แล้วกันนะคะเดี๋ยวคลิปนี้ก็จะแบบถ่ายในส่วนของ ในบ้านนะคะบ้านที่ญาติธรรมมาสร้างไว้ ก่อนที่มันมีความเจริญรุ่งเรืองนะคะ ก่อนที่มีญาติธรรมอยู่กันเยอะๆแล้วก็มีสมณะ ผ่านไปมาแล้วก็มาให้ กำลังใจนะคะมาเยี่ยมเยือนแล้วก็มา สอน หลักธรรมของ พระพุทธเจ้านะคะ ก็ให้กำลังใจประมาณนั้นนะคะเห็นไหมคะ เดี๋ยวแสงฟ้าก็จะดูเห็นไหมมันก็จะมี เนี่ยบ้าน ไม้ยกสูงอะไรต่างๆอู้เยอะแยะ ท่านดู นะมันก็จะเป็นเหมือนรกร้าง ไม่มีใครอยู่ไงคะ ก็ คนที่เป็นญาติธรรมเก่าแก่ก็อายุเยอะกันไป ลูกๆหลานๆก็ ปรากฏว่า ไม่ค่อยมานะ หลงงมงายไปกับกิเลสของ ต่างๆนะคะหลงไปตามสังคมเพราะว่าอินเทอร์เน็ตสื่อ ตะวันตกมันมาแรงเร็วนะคะ ติ๊กต็อก อะไรต่างๆนะคะที่มันเข้ามานะคะ มันก็มา ทำให้หลงงมงายนะคะ ดูค่ะ บ้านนี้มันเหมือนบ้านแบบ ไม่มีคนอยู่เลยนะคะแต่ว่าทำดีมากเลย นานไปนานไปบางทีก็บางทีไม่ได้เฝ้านะก็จะมีมิจฉาชีพเข้ามางัดประตูหน้าต่างไปเป็นบางส่วนนะคะ ไม่ใช่ธรรมดานะ ดูค่ะเดี๋ยวแสงฟ้าจะมาถ่ายอีกคลิปหนึ่งนะคะนี่มันจะยาวไป คลิปต่อเนื่องนะคะอยากจะไปถ่ายด้านหลังของชุมชนนะคะ คลิปนี้ก็ขอสวัสดีเพียงเท่านี้นะคะสวัสดีจ้า